วันนี้เราจะพาไปบ้านป้อมเพชรจังหวัดอยุธยาไปกินกุ้งหัวโตๆไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาถึงเราก็จอดรถฝั่งตรงข้ามครับแล้วเราก็เดินเข้ามาครับ จริงๆแล้วที่นี่แนะนำว่าโทรมาจองก่อนก็ดีนะจะได้แบบชัวร์ๆว่ามีที่นั่งนะ เพราะด้านในนะครับที่ติดแอร์เนี่ยก็คือแบบ คนเยอะพอสมควรเลยแต่ว่าตอนช่วงที่ผมมาก็คือเป็นช่วงที่ประมาณสัก3-4โมงแล้ว3โมงได้ใช่3-4โมงแล้วครับก็คือไม่ใช่ช่วงทานกลางวันเนาะหรือไม่ใช่ช่วงเย็นเพราะฉะนั้นก็ยังมีที่อยู่ครับแต่เราโทรมาจองไว้ก่อนแล้วนี่ดูบรรยากาศเสียก่อนนะ คือครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมมาครับครั้งแรกมาแล้วก็ติดใจคราวนี้เราก็เลยกลับมาอีกครับเดี๋ยวเราค่อยมาชมบรรยากาศเราเข้าไปสั่งอาหารกันก่อนครับ นี่ตรงด้านนี้ไม่มีคนแต่ตรงอื่นมีคนก็เลยถ่ายให้ดูด้านเดียวแล้วกันเนาะเอาละครับเราไปดูเมนูกันแบบเร็วๆเนาะนี่มาอยุธยาก็ต้องกินกุ้งสิเนาะเนี่ยครับหัวโตๆมันเยิ้มๆนี่แหละเออโอ้โฮที่นี่มีกะปิด้วยเอ๊ยไม่ใช่ๆมีสะตอด้วยอย่างอื่นก็น่าทานเต็มไปหมดเลยนี่ เอาละครับให้ดูกันอย่างไวๆนะ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาครับผมแวะมาครั้งที่2แล้วครับจะบอกว่าอาหารอร่อยมากๆแล้วก็กุ้งคือสดอร่อยมากๆเลย โอ้ยดูเมนูตัดคลิปไปก็อยากกินไป <chuckles> หิวอีกแล้ว <chuckles> ทั้งๆที่ตอนที่ผมตัดในคลิปนี่ก็ตอนดึกนะเอาล่ะครับหลังจากสัตว์เอ๊ยหลังจากตัดเอ๊ยหลังจากสั่งเราก็เอาล่ะครับไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า คราวที่แล้วผมขึ้นมาข้างบนนะถ่ายประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปบนสุดวันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนสุดดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง อา นี่ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนกันครับ อา จ๊ะเอ๋ <chuckles> มาเก๊กหล่อด้านนี้บ้าง <chuckles> นี่แหละครับบริเวณด้านบนครับเราขึ้นไปกันต่อครับไปชั้นบนสุดเมื่อสักครู่นะ นี่ ที่เราโผล่ไปถ่ายด้านโน้นเนี่ยเมื่อสักครู่นะครับอันนี้พามาดูเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงโอ้โฮคือข้างบนก็มีแบบถ้ามาจิบเครื่องดื่มดูพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยเหมือนกันนะ นั่นแหละครับตรงด้านนั้นคือด้านที่ผมไปยืนเมื่อสักครู่เนาะ นี่แล้วก็อยู่ริมน้ำสวยงามมากๆเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวคิดว่าอาหารน่าจะพอมาได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราสักพักเราไปข้างในกันเนาะอันนี้ให้ดูด้านล่างของบริเวณริมน้ำเนี่ยแหละครับถ้ามานั่งจิบเครื่องดื่มเบาๆเนาะมาดูพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยเลยเอ๊ะแต่พระอาทิตย์ตกด้านโน้นหรือเปล่าน่าจะใช่นะเพราะว่าตอนนี้3-4โมงเย็นพระอาทิตย์อยู่ด้านนั้นแล้วเราก็กลับเข้ามาเอาละครับอาหารมาแล้ว นี่เริ่มมาแล้วนี่อันนี้คือไหลบัวใช่ไหม กุ้งมาแล้วครับโอ้โฮ ดูสิครับ โอ้ยคือเหลืองอร่ามมากเลยสีส้มเนาะ ส้มเนาะไม่ใช่เหลืองเนาะแล้วก็น้ำจิ้มมาให้เลือก3แบบเลยครับพร้อมสะเดาด้วยถ้าใครทานสะเดานะแล้วก็จิ้มแบบเป็นน้ำปลาหวานกับกุ้งก็อร่อยแต่ส่วนผมก็ชอบน้ำจิ้มทะเล จริงๆแล้วนี่ วิธีที่ ทานแล้วไม่ให้ ตรงส่วนนี้ นะฮะ กระเด็นไปไหนหรือว่าเหลือทิ้งไว้นะเราก็นี่เลยครับโอ้โฮจะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลย นี่แหละครับ แล้วก็คลุกให้ทั่วครับคลุกให้ทั่วเอาข้าวสวยไปโปะเนาะแล้วก็คลุกให้ทั่วเลยครับนี่โอ๊ยตายแล้วตัดคลิปไปน้ำลายก็ไหลไปเอาละครับผมเลือกที่เป็นน้ำจิ้มทะเลครับเอ๊ยดูสิครับน่าทานมากๆเลย จะบอกว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยมากๆนะ นี่ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเราก็หม่ำกันดีกว่าครับ โอ้ตายแล้วตัดคลิปก็อยากกินอีก <chuckles> นานโอ้โฮอร่อยครับ <chuckles> เอาล่ะครับแล้วนี่ก็มีผัดกะเพราเนื้อ <tsk> กะเพราหรือเปล่าวะ <chuckles> จำไม่ได้แล้วอะแต่มันอร่อยมากๆใครมีโอกาสมาอยุธยาก็แวะมาบ้านป้อมเพชรนะครับ